สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 17 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 9 6 กับ 0 70 71 73 75 76 79 90 91 93 95 96 97 ถ้าเป็น 6 ก็ 60 61 63 65 67 69 0 ก็ 00 นะ 00 02 04 06 08 09 3 ตัวก็ 6 9 6 7 7 9 0 3 7 9 6 9 3 5 7 9 นะคะ หรือจะ 791 ก็ได้นะ 791 793 795 เอาอย่างนี้ก็ได้ 860 862 864 หรือจะ460 462 468 เอาอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราเขียนให้นะคะ แต่ว่าเราก็เขียนให้ถูกอยู่นะนี่ วันนี้ก็ขอให้จังๆเด้อ บนล่างเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเด้อ